สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อุ้มรู้ทันดวง 8944 นะคะ วันนี้ค่ะ อุ้มจะมาดูดวงนะคะ ให้กับชาวราศีพิจิกนะคะ ในช่วงเดือนกรกฎานะคะ ความรักของชาวราศีพิจิกนะคะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกันเลย ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 30 กรกฎาคม ดวงความรักของชาวราศีพิจิก ฝากกดกระดิ่งนะคะ แล้วก็กด Subscribe นะคะ เพื่อที่จะแจ้งเตือนนะคะ คลิปความรัก ทั่วๆไปในครั้งต่อไปด้วย ไพ่อาจจะสลับฝั่งกันได้นะคะ ไพ่ใบที่1ค่ะ ของชาวราศีพิจิกนะคะ ก็คือชาวราศีพิจิกเนี่ย ช่วงนี้น่าจะมีโอกาสนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของเงินทองนะคะ เงินทองโชคลาภหรือว่าได้เงินนะคะ จากจักรวาลนะ สิ่งที่คุณรอคอยณตอนนี้เป็นช่วงที่ดีมากๆเลยสำหรับเรื่องของเงินทอง หรือถ้าเป็นในเรื่องของความรักเนี่ย คุณอาจจะได้รับโอกาสนะคะ จากคนเก่าคนใหม่อาจจะมีคนเข้ามาก็เป็นได้นะคะ ไพ่ The Death นะคะ ไพ่ The Death นั่นหมายความว่า คุณอาจจะ ได้รับโอกาสจากการที่คุณจบไปแล้วนะคะ อาจจะได้สานสัมพันธ์ ในที่นี้คุณอาจจะได้ commitment อาจจะได้อยู่เป็นครอบครัวนะคะ ได้รับความรักนะคะ จากที่ห่างหายกันไป จากที่คุณมีความรู้สึกว่าความรักครั้งนี้มันเหมือนตายไปหรือเปล่า ความรักครั้งนี้มันอาจจะไม่ใช่สำหรับคุณไหม คุณอาจจะเคยท้อแท้เบื่อหน่าย แต่อยู่ๆช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะที่ดีสำหรับคุณมากๆ เรื่องของความรัก มันเป็นไพ่ที่ดีมากๆ ไพ่ครอบครัว ไพ่รักกันมากนะคะ ได้รับโอกาสทั้งโอกาสใหม่ โอกาสเก่า โอกาสใหม่นะคะ ก็อาจจะมีคนมาสานสัมพันธ์ มีคนเข้ามาชอบ เข้ามาเป็นตัวเลือกนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเจริญเติบโตเป็นครอบครัวได้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนเก่าก็ได้ คนคนนี้นะคะ จะมุ่งไปที่เรื่องของอนาคต อาจจะสานสัมพันธ์กับคุณนะคะ ไปจนถึง ระยะยาวๆ มองไปที่อนาคต คนคนนี้อาจจะมี คนที่ทำงานเก่งนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ขยันทำงาน มุ่งมั่น อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้คุณสักเท่าไหร่นะคะ เป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยนะคะ ไพ่6ใบที่ขึ้นมา หลังจากที่คุณได้คบกันไปแล้วนะคะ หรือว่า คอมมิตเมนต์กันไปแล้วเนี่ย ดวงความรักคุณอาจจะ drop ลงนะคะ หรือว่าตกลงนะคะ ในช่วงของกรกฎาก็อาจจะเป็นเพราะว่า ดาวมฤตยูนะคะเข้ามาสถิต ที่ เรือนคู่ครองปัตตานีก็อาจจะมีปัญหาบ้างนิดหน่อยนะคะ อาจจะรู้สึกเหมือนกับมีความทุกข์ใจหนักใจเหมือนเขามีอะไรปิดบังซ่อนเร้นเราหรือเปล่าประมาณนั้นเลยนะคะทำให้คุณต้องฝ่าฟันอุปสรรคนะคะแต่สุดท้ายแล้วอ่ะคุณก็คือคู่แท้คุณคือ The Empress สำหรับเขานะคะอย่างน้อยเขาจะมองว่าคุณคือตัวจริงนะคะไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ในช่วงกรกฎาคมคุณสามารถที่จะมาปรับความเข้าใจกันได้แน่ๆคุณจะทะเลาะกันกี่ครั้ง คุณจะมีปัญหากันกี่ครั้งคุณก็สามารถที่จะกลับเข้ามาพูดมาเคลียร์และกลับมารักกันเหมือนเดิมได้นะคะก็ชาวราศีพิจิกนะคะช่วงกรกฎานะคะความรักของคุณเป็นแบบนี้นะคะขอให้คุณโชคดีเกี่ยวเรื่องของความรักดูดวงส่วนตัว A-M8989 รู้ทันดวงเปลี่ยนชีวิตได้8944นะคะวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ